I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer.
ก๊อกก๊อกก๊อกลูกจ๋าอยู่ไหมจ๊ะ
อยู่ค่ะ
อืมทำอะไรอ่ะ
ทำการบ้านอยู่ค่ะ
วันนี้เรียนเป็นไงบ้างหนักไหม
ก็หนักอยู่ค่ะ ต้องทำการบ้านเนี่ยเยอะเลย
อุ้ย สงสารจังเทอมที่แล้วได้ 4.00 ใช่ไหมแม่จำได้ไม่งั้นเทอมนี้แม่มีของขวัญมาให้
ใช่ค่ะ จริงเหรอคะ
ปิดตานะปิดตา
ตื่นเต้น
นี่จ้ะชอบไหมจ๊ะ
ว้าว iPad ขอบคุณค่ะคุณแม่ อยากได้มานานแล้วชอบเลย แต่ว่ามันใช้ยังไงอ่ะ
ลูกลองศึกษาเองเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ไปซักผ้าก่อน
ขอบคุณค่ะไม่เคยใช้เลยอ่ะ จะสื่อสารยังไงดีกับเพื่อน ต้องเข้ายังไงก่อน โอ๊ยปวดหัวไม่เข้าใจเครียด ใครอ่ะ ใคร
พวกเราสามคนก็จะมาแก้ปัญหาของเธอไงล่ะ
ปัญหาในการสื่อสารในยุคดิจิตอลอย่างนั้นเหรอ
จริงๆ ใช่แล้ว ซึ่งพวกฉันก็มีคำแนะนำที่จะมาช่วยแก้ปัญหาของเธอ คำแนะนำแรก เธอจะต้องสร้างตัวตนและภาพลักษณ์ที่ดี เพราะผู้คนสามารถเห็นแนวคิดและตรรกะอย่างมีเหตุผลของเธอ และในทางตรงข้าม คนที่เธอสื่อสารด้วยก็จะต้องมีตัวตนเช่นกัน มิฉะนั้นเธอก็อาจจะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพก็ได้
คำแนะนำที่สองนะคะก็คือการสื่อสารในโลกยุคดิจิตอลต้องยึดกฎเกณฑ์เหมือนการใช้ชีวิตจริง ควรคำนึงถึงหลักศีลธรรม และไม่ควรละเมิดสิทธิของผู้อื่น เพื่อให้การสื่อสารนั้นเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ และชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
และ 3 การสื่อสารในยุคดิจิตอลมีเรื่องให้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารมากมาย เมื่อมีผู้คนที่หลากหลาย ย่อมมีความเห็นที่แตกต่าง ดังนั้นเราควรที่จะยับยั้งชั่งใจและควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้
วันนี้พวกฉันก็มาบอกคำแนะนำสามข้อให้กับเธอแล้วนะ ฉันหวังว่าจะแก้ปัญหาของเธอได้นะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะ
งั้นพวกฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อ ในการสื่อสารในยุคดิจิตอลเนี่ย เราต้องมีความเข้าใจ ไม่ว่าจะในเรื่องความแตกต่าง ความเหมาะสม หรือความเสี่ยง และในการใช้ถ้อยคำในการสื่อสารเนี่ย เราต้องใช้ถ้อยคำที่สร้างสรรค์ มีประโยชน์ และเคารพผู้อื่น อีกทั้งยังสามารถวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารว่า อันไหนเป็นข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็น เพื่อไม่ให้เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อในยุคดิจิตอลนั่นเอง หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ในการสื่อสารในยุคดิจิตอลนะคะ
สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย คนก็จะมาแก้
ปัญหาในการสื่อสารทางยุคดิจิทัล
กฎเกณฑ์เหมือนการใช้ชีวิตจริง
เธอได้นะ
อ๋อ
เออแล้วมันก็อ๋อเนี่ยแล้วก็เธอก็บอกว่า งั้นพวกฉันไปก่อนนะบ๊ายบายแล้วก็พวกเราก็หมุนเลยปึ้ง
อ๋อ
ฉันหวังว่าจะแก้ปัญหาของเธอได้นะ อ๋อ วันนี้พวกฉันก็บอกคำแนะนำกับเธอให้กับสามเราตกวันนี้พวกฉันก็มาบอกคำแนะนำกับเธอสามข้อแบบนะกูเรียน
ถามว่า
เธอหลับไว้นะเธอหวังว่าจะแก้ปัญหาของเธอได้นะเสียงเสียงไหม
อ๋อใช่แล้ว
ถูกไหมวันนี้พวกฉันก็บอกมาบอกคำแนะนำโอเคเอาไปแล้ว
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
อีกทั้งยังเราสามารถใช้ข้อมูลข่าวสาร วิเคราะห์สิก็ไม่มีวิเคราะห์อะ
วันนี้พวกฉันก็มาบอกคำแนะนำสามข้อให้กับเธอแล้วนะ ฉันหวังว่าจะแก้ปัญหาของเธอได้นะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะ
งั้นพวกฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย